เอาสวัสดีค่ะ เอายายบีสวัสดีค่ะกับสวัสดีค่ะนะเห็น
สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีค่ะกับ
ดูคุณยายคุณยายยกมือด้วยเอาดูดู
สวัสดี
ดูเนาะสวัสดีค่ะ
ดูดูยายบีทำอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะถึงแม่เธอยายดิ
เห็นไหมเขาทำตาม สวัสดีค่ะ
เอา มาค่ะมาค่ะข้างหน้าลุง
สวัสดีค่ะเห็นข่อยอยู่ติ
บ่เห็นจ้า สวัสดีค่ะ ไม่เห็นยายบีเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
น่าเห็นไหม
ไอ้ล่ะสวัสดีเร็วพี่เพชรสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีคนจวย
อยากไปรียังไง
คนจวยรอคุณแม่มานะคะคนจวย
ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายลุงวิทย์ก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไหนไหนใครเรียกวิทย์ก่อนใครเรียกวิทย์ได้อะ
อ่ะปิด
วิทย์
ปิด
พี่เอาใครจะขึ้นไปหาอาร์ต
อ่ะพี่เพชรปิด พี่เพชรปิด
วิทย์
อาร์ต
วิทย์ ลุงวิทย์บาดนี้มุข่อยเลยว่าอัน เอียงก็เขาเลยว่าว่าเป็นนางที่เนาะเอิ้นว่าเป็น น้อง
ทีแรกมันปากมันบ่ออกมันบุ๊บบุ๊บ
บิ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 บัดนี้พอจะโดนเติบ
ว่าเพิ่นว่าบอกบ่เป็นนี่ผู้นี้ว่า
บอกว่าเป็นวางสีลองพลอยว่ะ
บอกบ่เป็น
เอาไปมาเร็วเอิ้นได้ รักนะจ๊ะขอบคุณค่ะ ต้าแฝดมาแล้ว มาทุกวันต้องคุยกันทุกวันนะคะ ดีค่ะ กำลังดูค่ะแต่ว่าไร้เสียงนะคะ เด็กๆเขาก็ดู เขาศึกษากำลังศึกษาเห็นยังเขาก็เห็นตาม ตามสะเตงเสเตงเส เตงเสเตงเสเตงเส เพลงญาแตนร้างอะไรกับญาแตนร้องกับไอ้น้าจวงไหมเตงเสเตงเสเตงเส เตงเสเตงเอา
ต่างสะต่างสะต่างสะ
ต่างสระกระดก
เอาตางสะสิว่ามันเตงสิอะตางสะโอ้ยโอ้ยนั่ง
เออ
ต่างสะต่างสะต่างสะ
แล้วค่ะ โอ้ ย ตางสะเตงสะเตงสะตางสะตางสะ ติงดิงนาลาเด้งดิงติงติงนี่ยินเสียงเพลงเลยดิใส่
ที่จะกาแฟมันเปลี่ยนสูตรใหม่นี่แหละ
สวยไหมลูก ฮะ
เปลี่ยนกาแฟมันเปลี่ยนสูตรใหม่นี่แหละ
ของเอียง
ของอเมซอนเคยกินเมื่อวานสองแก้วอาจจะแค่กินกับวาคือกัน
มันไม่อยู่ติ
บ่แซ่บ
เออมันเป็นรสชาติบ่คือเก่าไหม
บอก เขาอาจจะ
พอไปสั่งกินอยู่สารคามมันเป็นคือเก่าคอยว่ามันคอยสั่งผิดคอยก็เลยไปสั่งใหม่
เขาถ้าลดก็ลดทุกสาขา
เป็นคือเก่า
แม่นบ่
น่าแม่นบ่วะ
อ๋อ นวดยายให้ดูหน่อย โอเค เขาเป็นหมอนวดว้านี่ม่วนกุ๊บพี่น้องเอ้ย อันเว้าว่าสันว่าตาเล่นให้ตาเล่มาแล้วนอกเวลา แล้ววันนี้นิ่งกันไหมให้น้องเพชรนี่ไปนวด น้องเพชรก็บอกว่าเอาเขาก็เลยสอนสอนสอน บัดนี้ เฮ็ดยังไงก็บ่ไปบัดนี้ ตาเล่เลยว่าก็สั่นขอยสิจ้างมีเงินอยู่นี่แหมมันจังเฮ็ดจังแลนไปไหมเห็น <laughs> สิว่าหมดเวลาแล้วสิว่ามาหยังตอนนี้เห็นไหมโอ้ยสมคือผู้ใหญ่เว้ากันเนาะข่อยว่า
สาวเล็บเน่า
กันสิเว้าก็เว้าเด้คันบ่เว้าก็บ่เว้าเด้ เขา แต่ว่าเว้าตั้งแต่เช้าแล้ว คนสวยมาแล้วค่ะ ทานข้าวยังเนาะหนูทานข้าวกับบักบวบผัดไข่ใส่บวบมักคือแม่เลย แม่แอนก็กินทั้งสั้นล่ะ
แม่มาซื้อได้มาต้มผลโลกอ่ะ
เออ
ต้มใส่หยัง
ต้มพะโล้กับขาหมูตัวเนาะ ขาหมูอัน
ขายยังไงเนาะ
ไปซื้อเอาโลตัสนี่โลตัสอันเคหะนี่เขาหั่นหั่นหั่นไว้
จังหวะเจ้าเขาจะไปซื้อ
เอามันมีหนังน้ำ ต้มแป๊บเดียวก็สุก เอาเจ้าก็กินเนี่ยมันก็กินหนัง
โอ้ย เจ้าก็กินแค่มื้อเดียวนึงมันบ่อ้วนหรอก กินแค่มื้อเดียวนึง
เอามาต้มไว้ถ้ากันเว้นอยู่แล้วไว้หนึ่งแล้ว
แม่นต้มไว้แล้วก็กิน
เดียวกาแฟไหนเด้อ
อ่ะ no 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 มีเพชร
ไม่ไปก่อนลุงจะไปแล้วลุง
เอาขาวมาเตะโทรศัพท์ก่อยเห็นไหนจะว่า สวัสดีค่ะ
ไม่ไปเดี๋ยวค่อยไปนะลุงอาบน้ำเสร็จค่อยขึ้นไป
ต้มไข่ก่อนก่อน
มันจะต้มไข่ไว้คือต้มไว้เยอะๆแล้วก็ปอกปอกปอก
เพราะอันนี้ก็ว่าเขาจะต้มกินซื้อเดี๋ยวเขาจะต้มไว้
เออเอาต้มจักแผงเลยยาย
เออแล้วเขาจะ
ต้มแผงหนึ่ง
อาบ
สิต้มพะโล้ เอาไว้คน
จู่ๆเขาขึ้นไหมเบิร์
เอาปั่นพี่ปั่นน้องกินคนข้างบ้านมื้อนี่ละกิน
นี่ที่ต้มกินกับเขาซื้อ
เออ อันนี้พอดีต้มตำบักแตง
แม่แตนไป
เพิ่นสิฝานบักแตงตำ
เด็กไข่หวานเนาะวันนี้เนาะ
ไปไล่ซื้อมันไม่แตน
ตำให้สู้กินเนี่ยตำ
ฮะ
ตำบักแตง ตำเถาะ
แซ่บคือ
บอกแล้วแซ่บเจ้า ตำเลย
เดี๋ยวต้มไข่ก่อน
ดึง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 เอ้ยดูลูกสาวข่อยเนี่ยเบิ่งลูกสาวข่อยเนี่ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งลูกสาวข่อยเนี่ย ลูกสาวข่อยดิเนี่ยอันนี้น้องเพชรนะจ๊ะ น้องเพชรนะจ๊ะ น้องเพชรนะจ๊ะเอ้าพี่พลอยหายไปไหน น้องพลอยหายไปไหนเอ้าถึงกงกงจ้าพี่พลอยหายไปไหนลูก ไหน หนูน่ารักไหม เจ้าน่ารัก หนูน่ารัก น่ารักเขาจะทำใส่แก้มเขาอย่างนี้ หนูน่ารักไหมคะ หนูต้องเป็นคนแบบ หนูต้องเป็นคนดีนะลูก จ้า หนูต้องเรียนเก่งๆนะคะ หนูต้องเป็นคนฉลาดนะลูก หนูต้องเรียนเก่งๆ หนูต้องเป็นคนดี หนูต้องเป็นคนน่ารัก หนูต้องเป็นคนจ๋วย หนูก็เป็นคนดี โอเคนะคะ โอเคไหมลูก โอเคไหม โอเคกับยายสิ โอเค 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 โอเคกับยายก่อน โอเค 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 นู่นคนนั้น คนนั้นน่ะ น้องพลอยเนี่ยจะพูดประจำ เพราะว่าน้องพลอยจะอยู่กับยาย แต่คนเนี้ยจะให้ยายบีเอา ก็จะเวลาสอนเขาจังซี่แหละ ยามเวลายายบีไปเฮ็ดกับข้าว ยายก็สิเอาไว้เล่นกับเขาสองคน เวลายายปวดท้องเข้าห้องน้ำอาบน้ำ ยายบีก็มาเอา เปลี่ยนกันนะคะ รักกันนะคะ เรารักกัน เรารักกัน แต่ว่ามื้อเช้านี่ กัดแขนอ้ายไปแล้วเรียบร้อยนี่ ตื่นขึ้นเอาบ่ทัน เอาอยู่ แต่ว่าหังรออยู่ว่า อารมณ์บางทีอารมณ์เขาสิมาแบบ ข่อยละ ข่อยละจังซี้นะ เราต้องดู อันนี้คือสงบแล้วนี่ อาบน้ำก็คือเล่นด้วยกัน ยายอาบน้ำให้สองสามมื้อแล้วต่อกันนำกัน อาบแล้วก็ทำ แล้วก็เป่าผมด้วยกันจังซี้ มื้อเช้านี่หัดจูงมือกันเด้อ แต่ว่าได้ส่งให้แม่เบิ่งอยู่ หัดจูงมือแล้วก็จูงคุณยาย ไหนไหน